สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำ เอ้ยวันนี้เราจะมาทาผิวกันนะคะ นี่ค่ะทาแล้วผิวขาว นี่ค่ะทาทุกวันเลยนะคะ ทาก่อนนอนหรือหลังตอนเช้าหรือหลังไปโรงเรียนนะคะ หลังไปโรงเรียนก็ได้ค่ะเพราะเราอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็มาทาผิวต่อนะคะ น้องๆขอเลยมันมีที่ซื้อได้ ทางเซเว่นแล้วก็โลตัสสองที่ค่ะ มี อย่างอื่นด้วยนะคะทำให้ขาวมากเลย มีผิวนี้นะคะ อันนี้คือมีหลายที่มากเลย นี่นะคะทาและผิวไหลๆครั้งสองครั้งสามรอบอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะสามครั้งเลย เราต้องทาให้ครบสี่ครั้ง เอ้ยไม่ใช่ ครบให้สามครั้งนะคะ มันถึงจะได้ขาวๆนะ ให้ครบสามครั้งและเวลา ก่อนนอนทำอะไรแบบนี้นะคะ ก่อนจะไปโรงเรียนก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆไม่อยากทานไม่ได้ค่ะ ทุกคนต้องทาค่ะแนะนำตัวนี้เลยนะคะฮิตมากเลยค่ะ สบู่นี้ แต่ว่ามันไม่เหมือนเซรั่มหรอกนะคะ เซรั่มมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ทำให้ผิวขาวนะคะ อันนี้คือเราทาทุกวันนะคะ ให้ครบ3 ลิตร และนอนให้ครบ11เอ้ย8 ลิตร แล้วก็กินน้ำให้เยอะๆด้วยนะคะ เพื่อ เราจะได้ขาวๆนะคะ บ๊ายบาย good night ราตรีสวัสดิ์จ้า